สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่อง BG electronic modern นะฮะ วันนี้ผมเอาความรู้นะครับผมเล็กๆน้อยๆมาฝากนะฮะ อันนี้อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าไทรซิสเตอร์นะครับผม ส่วนตัวนี้คือเจ้ากรูเนอร์นะครับกรูเนอร์ก็คือทำงานเหมือนรีเลย์ทุกอย่างนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามาเจ้าไทรซิสเตอร์ตัวนี้กันก่อนนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันอยู่ส่วนมากมันใช้กับอะไรหรือว่าใช้ยังไงนะครับ แล้วก็เราจะสามารถวัดได้ยังไงว่ามันดีหรือเสียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับ ตรวจเช็คนะครับ <coughs> ตรวจเช็คว่าตัวนี้ดีหรือเสียนะครับผม ตอนนี้นะครับมันจะอยู่ที่พวกอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่ได้เป็นอินเวอร์เตอร์แบบ เอ ซี to ดี ซี to เอ ซี นะ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ควบคุมความเร็วนะครับของพวกมอเตอร์ไฟสามเฟสนะครับคุณผู้ชมนะดังภาพที่ขึ้นนะฮะก็แบบอย่างนี้นะ ผมก็รับซ่อมของอุปกรณ์ของโรงงานด้วยนะครับผม ส่วนตอนนี้เจ้าไทรซิสเตอร์เนี่ยเป็นตัวที่ให้ไฟผ่านตัวมันเองนะครับ แล้วไปหามอเตอร์นะครับผมด้วยความเร็วที่ที่ที่เราปรับไว้นะครับผม แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นสะพานไฟนะครับผมทำงานเหมือนไตรแอกนะครับไตรแอกที่อยู่ในเครื่องซักผ้านะฮะสามขา แต่นี้เป็นชนิดใหญ่กว่านะครับผม อันนี้ก็คือ number ของมันนะครับผม MCC ห้าหกขีดหนึ่งหก นะครับผม หนึ่งหก นี่ก็คือสามารถทนแรงไฟได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย โวลต์นะครับผม ซึ่งไฟสามเฟสเนี่ย ไฟสามเฟสมันก็ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ทีนี้เราจะวัดยังไงนะครับ ท่านผู้ชมดูขานะครับ เขาจะบอกไว้ขาหนึ่ง ขาสอง ขาสามนะฮะ อันนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม นะครับผม ส่วนขาเกตก็จะเป็นขาห้ากับขาหกนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ ขาห้า ขาหก เป็นขาเกต เดี๋ยววิธีการตรวจเช็คนะครับ ผมจะถอดก่อนนะคุณผู้ชม อ่า นี้เราเอามิเตอร์มานะครับ แล้วปรับไปที่เสียงปี๊ดนะฮะ เสียงปี๊ด เนี่ย อ่ะ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาขั้วบวกของมิเตอร์นะ มา แตะที่ขาหนึ่งนะครับผมแล้วก็ขั้วลบมาแตะที่ขาสองนะครับ และทีนี้เราต้องหาสายไฟนะคุณผู้ชม สายไฟมาจ้ำนะครับจ้ำจากขาที่สี่นะ จ้ำจากขาสี่นะครับผมสี่หรือห้าก็ได้คุณผู้ชมนะเพราะว่าสี่กับห้ามันมันก็คือขาเดียวกันนะคุณผู้ชมดู โอเค แล้ว ปลายสายอีกข้างหนึ่งนะฮะมาแตะที่ สายมิเตอร์ สายแดงนะครับผมจากนั้นตัวนี้มันก็จะทำการเปิดสะพานไฟนะครับให้สองขั้วนี้เชื่อมกันนะฮะ อ่า โอเคนี่คือการเปิดนะฮะการเปิดสะพานไฟนะครับ ในส่วนนี้โอเคนะครับผมจากนั้นนะฮะ เราก็เปลี่ยนจุดจ้ำมาเป็นจุดขาที่หกนะครับผมแล้วก็สลับสายแดงนะฮะสายแดงมาไว้ที่ขาสามคุณผู้ชมนะ และสายดำมาไว้ขาหนึ่งนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เอาปลายสายนะมาแตะที่ขั้วแดงนะ อ่า อ่าสะพานไฟสองขั้วนี้ก็จะต่อกันนะครับ อันนี้คือปกตินะครับผมใช้งานได้ปกติ ส่วนถ้าเสียมันจะวัดยังไงนะครับ วันนี้ผมไม่มีตัวเสียมาวัดให้คุณผู้ชมดู แต่คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมรู้เองว่า ถ้าวัดแล้วมันไม่เป็น ไปตามที่ในคลิป ถ้าวัดแล้วมันไม่เป็นไปในตามที่ท่านดูจากคลิปนี้นะก็แสดงว่ามันเสียคุณผู้ชม ถ้าเราจ้ำสายแดงมาต่อแล้วสะพานไฟไม่เปิดมันก็เสียแล้วคุณผู้ชมนะครับหน้าที่ของมันก็คือมีแค่นี้นะครับผม โอเคนี่ก็คือเจ้าไทรซิสเตอร์นะครับ ค่า หนึ่งพันหกร้อย โวลต์นะครับผม ต่อไปนะฮะจะเป็นเจ้ากรูเนอร์นะฮะ กรูเนอร์ กรูเนอร์ก็คือ นะกรูเนอร์ อ่าตัวนี้ ใช้ไฟเลี้ยง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะคุณผู้ชมนะฮะหน้าสัมผัสทนกระแสได้ถึง สี่สิบ แอมป์นะครับผม เจ้ากรูเนอร์ตัวนี้เขาจะเอา มาแทนอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่ ที่จริงมันจะแทนอย่างนี้นะฮะ มันจะช่วยในการเปิดปิดสะพานไฟให้เรานะครับผมโดยควบคุมด้วยไฟ ดี ซี นะฮะ แล้วทีนี้ไฟสามเฟสก็จะเข้าขั้วหนึ่งแล้วไปออกขั้วสามเข้าสู่มอเตอร์นะครับผม ส่วนมากแล้วอ่ะ ที่เสียและมีปัญหาก็คือเจ้าสองตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนตัวนี้เราจะเช็คยังไงนะฮะ สองขั้วนี้มันจะเป็นสะพานไฟครับคุณผู้ชม เดี๋ยวสักแป๊บนะ นะครับผมเหมือนเดิมนะครับใช้มิเตอร์ตั้งเป็นเสียงปี๊ดเหมือนเดิมนะครับผม อ่าแล้วก็เอามาคีบสองขั้วนี้เลยครับผมคีบขั้วไหนขั้วไหนก็ได้นะ อ่าตอนนี้สะพานไฟมันต่อคุณผู้ชมมันจะต่อค้างอยู่นะครับผม ทีนี้ผมจะทำการป้อนไฟนะเดี๋ยวสักครู่ อ่าตอนนี้มันจะมีสายอยู่สามเส้นนะครับคุณผู้ชมนะฮะ สายสีดำนี่ก็คือสายไฟลบนะครับผมสายกราวของไฟ ดี ซี สิบสองโวลต์นะฮะ สายสีแดงกับสายสีขาวนะครับคือสาย ปิดเปิดสะพานไฟนะครับคุณผู้ชม ผมจะเอาป้อนไฟมาอย่างตรงนี้นะฮะ โอเค ไฟลบนะฮะ จี้ไปที่ขากลางนะครับผม อ่ะท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม อ่ะ จี้ไปที่สายสีแดง จี้ไปที่สายสีขาว อ่า แล้วเพื่อให้ชัดเจนขึ้นนะผมจะทำการคีบมิเตอร์ที่ขั้วนะ ตอนนี้สะพานไฟต่อกันครับคุณผู้ชมต่อกันอยู่นะฮะสะพานไฟนะ เมื่อผมจี้ขั้วแดงนะครับผม อ่ามันก็จะหยุดต่อสะพานไฟนะครับผมแต่เมื่อผม ไปจี้ที่ขั้วสีขาว มันก็จะทำการตัดต่อสะพานไฟให้เรานะครับผม อันนี้ก็คือการทำงานของเจ้ากรูเนอร์นะครับผมแล้วก็วิธีการเช็คว่ามัน มันทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับผม อันนี้ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้เสียอะไรนะฮะ โอเคครับนี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับกับอุปกรณ์ที่มันแปลกๆนะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Run away. We do this every time.